แค่ภาพก็น่ากินขนาดนี้ ไปดูกันเลยว่าไปไหนกัน
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ตามติดชีวิตเด็กดอยวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวป่าค่ะ นี่คือสมาชิกของเรา
เฮ้ย
<laughs> โอเค
เราจะมาไหวแล้ว
และนี่ก็คือ ระยะทางแล้วก็ทางที่เราไปนะคะ ดูค่ะ
โอ้นี่สวยจังเลย
ไหนดูซิเอามาชื่อขึ้นมาสิ เอา
เออ
เฮ้ย เออ อันนี้ก็เป็นหน้าฝนนะคะ ก็จะเขียวชอุ่มเป็นกันไปเลยนะคะ เห็นขอบฟ้านู่นไหม นู่นขอบฟ้าตรงนู้น นั่นนั่นนั่น มือบอล อาคีอาคานี
อาสนี
อาคานี ไปแล้ว อุ้ยต้นไม้สวยมาก จริงเหรอ
สวยมากเลยอะ สาม
ไปแล้ว
ลงได้ไหม
มีแบบไหนก็มีแบบนั้นเลยเนี่ย ไม่เคยเปลี่ยนเลยดูดิ ยา มีเอาฟืนไหม
คุณจับมือผม
ว้าว จะพาฉันกลิ้งไหมเนี่ย <laughs> ขอบคุณมาก
ไปเลย
กล้าบอกยอมแพ้เลย
จับมือผมมา
อุ้ยสุภาพบุรุษ
วีรบุรุษกับสาวงาม
ว้าย
สาวเท่า
เออ สาวเท่า วีรบุรุษกับสาวเท่า <laughs> เรามากับคนถางป่า ทำไมอ๋อ
เดินป่า
แต่เป็นผู้ชายเดินปิน
เอาตอนนี้ครูเรียกครูจักนะ
หรอ ยังยัง
สม
ใกล้ถึงทางออกแล้ว
เห็นต้องออกแล้วครูเห็นต้องออกแล้ว
นี่ไง ผู้ประสบภัย
นี่เราจะมาพักกินกบหนึ่งสองโอเค
ถ่ายแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วตอนนี้นะคะเราก็ถึงในป่าลึกแล้วนะคะ จะไปให้ทุกคนไปดูกันว่า มันจะไปที่ไหนกันต่อไป
เหรอ
สวัสดี ทำไมตัวอวบขนาดนี้
ป้าดขนาดนี้เนี่ยว่ะ
และนี่ก็คือสภาพตอนที่อยู่ที่ทางถนนทางแนวกันไฟแล้วนะคะ
โอ้ในรอยรถใหม่ๆสดๆเลยเนี่ย
รถไหน
เนี่ย
มีกลับบ้านไหม
อันไหนครับ มีด้วยเหรอ
ในที่สุดการก็ทำได้
ได้มาสามใบ
มาตกเราตรงนี้มาเลยแถวเนี้ย
เฮ้ยมันเยอะอย่างงี้เนี่ยกูจะรอดไหมเนี่ย
เพื่อแต่เดิน
ลักลอบเข้าเขต
ชี้หายแล้ว กำลังคิดว่ามันจะโดน
ตอนนี้ก็
ร้อนมากค่ะ ร้อนมาก
มันมีต้น
อันนะ
มันมีต้นนี้ด้วยมะพร้าวนะ มะพร้าว มะม่วงเหรอ
มะมะม่วงเหรอ
ตอนนี้ถึงแล้ว
เอาจากไหน ไม่รู้ ใช่หมอ มาถึงเขียน
นะคะ
เขียนอะไรกู
ถ้าฉันอยู่ต่ำกว่านี้นะ
อะไร
เธอจำคลิปนี้ได้ไหม
ฮะพี่ยา
โทรศัพท์พี่โต้งไว้ที่ใดล่ะ
กล้องกูซื้อเลย
อยู่ในป่านี่เหรอ
เป็นไง
อย่างเท่
โอเค อย่างเท่
ใช่
ถ้าจะถือกระป๋อง
เดินทะเลบ้านอยู่ในป่าเนี่ย
น้ำสไปซ์มาด้วยเนี่ย
อยู่ในป่าเนี่ย
นายกู
น้ำอะไรนะ น้ำสไปซ์
ไปอยู่บ้าน
อ๋อ
ไม่นอนไหนอ่ะอ่าเที่ยวเลย
อันนี้คือมาถ่ายทอดวิชาการเหรอ
อันนี้คนรอ
เอ้ย
นะครับ
เอ้ย
นี่โอป้าโอป้า
เอาแล
ไม่ไหว้แล้ว
วพี่ทองกำลังจะสร้าง
เก้าอี้
แม่ป้าแดงเลยอ่ะ
มันคันอ่ะ นอน มันต้องมีฟืนอยู่ในป่า
ประเด็นคือเพราะว่าทำแบบแต่อันนี้ใช่ไหม
มันต้องมีฟืนบ่อยู่ในป่าก็
ก็บอกว่าพาผมลงเข้าป่าผมไม่กลัวหรอกครับเนี่ย พาผมเข้าห้องเรียนที่ผมรู้สึกกลัวมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเมื่อวานโดนวิดพื้นไปเจ็ดสิบที
<laughs> ของโดนของพี่เบสเหรอ
ใช่ วันแรกวันแรก
โอ้โห
วันแรกเจอพี่เบนซ์ บันเทิงเลย
ว่าแล้วไอติม ใส่พ่อไอติม
ก็เลยอ๋อที่มาสายคือไปกินไอติมเหรอ
บนหอ
อ๋ออยู่บนหอ
โอ้ย
ห่วงพระอันนี้ก็เหมือนมีคนมาอยู่นะคุณนะที่อยู่
นี่คือเครื่องเล่น
อยู่บนต้นไม้ไหมอาชีอ่ะ
เครื่องเล่นไหนเขย่าต่อไปสิ นี่เครื่องเล่นธรรมชาติ
นี่ ตายดีไหม โอ๊ย
คือเครื่องเล่นธรรมชาติอะเขย่าใหม่สิ เออ นี่คือม้าหมุน
ครับ อืมมาอยู่ในป่าดีกว่าอยู่ อยู่ในป่าดีกว่าอยู่ในเวียง
ไม่ค่อยติดแล้ว
ไอสัตว์ลุกขึ้นอีกทีหน้ามืด
มันคือเห็ดอะไรนะ
เห็ดอะไรไม่รู้
รากมันไม่แข็งแรงนะ
หอม
อันนี้หนักกว่าเขาเอง
เฮ้ยนะครับนะครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เดี๋ยวหาลงไว้ในกินเขานี่ฝันดีแน่คุณเนี่ย
พี่ก้าขึ้นไปเอาอะไรอ่ะ นี่เหรอ กินไม่ได้พี่ก้า อ๋อพี่ก้าไปเอาอันนี้อ่ะปุ๊
ครับครับครับ เรามาทำร้ายธรรมชาตินะครับ
ไปตัวที่ข้างศาลา
แล้ว
เสาร์อาทิตย์ก็จบแล้ว แล้วถ้าใครจะอยู่กับถ้าใครจะอยู่กับครูอ๋อมยาวๆ ก็หลังจากเสาร์อาทิตย์นี้
หนูอยู่แต่ไม่มาที่นี่ได้ไหม
และหนูก็จะไม่เลือกครูอ๋อม
มันปากดีนะเธอเอ๋ย
ขนาดมาไม่ถึงอาทิตย์นะ
อยากทำให้หักมากกว่า
ไม่ต้องให้มันห่างนะเดี๋ยวเถอะ ก็คือทางที่ลุงหวังนอนใช่ไหมที่หน้าวัดอ่ะแล้วก็จะมี
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้น มันต้องเราลงมาจากหน้าวัดใช่ไหม เราไม่ต้องไปที่ตรงนั้นเราเลี้ยวไปถ่ายถ่ายไปย้อนมา
พอแล้วบอกว่าไม่ต้องค่ะเดี๋ยวพวกเธอเนี่ย ไม่ได้ให้มา
แจ้ง
ไม้นะ
แจ้งตำรวจเลย
เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านใครมานี่คือแบบ
จะโดนแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายคลิปไปแล้ว
นั่นก็ได้นะเห็นไหมที่ใบใหญ่ๆหน่อยไม่ใช่ต้นนั้นต้น
ตันตันนาว
ไม่รู้อ่ะดูกันไหนไฟอยู่ในกระเป๋าพี่ทองเอามาสิมียำข้าวโพดด้วย
นั่นน่ะพี่
ข้าวโพดเหรอ ไม่ใช่ไหม
ก้อนละก้อนก้อนเคยมีแฟนไหม
อยู่บ้านที่
พูดได้นะ
มีแฟนตอนนี้สี่คนแล้ว
ไปกับพี่อยู่อ่ะ
แล้วเจ้าชู้ขนาดนั้นเลย
ตอนนี้ต้นหนีละ
จริงนะ
ถ่ายวิดีโอเหรอ
มาดูในกล้องเลย
แม่ลูกกันเหมือนกันที่เหมือนไผ่อีก
อ้าว ไม่ใช่ก็มันก็ไม่น่าจะเหมือนขนาดนี้
มันไม่น่าจะเหมือนขนาดนี้
มันแค่หุ่นเธอ จริงๆแล้วหน้ามันไม่เหมือนฉัน
มันก็เหมือน
หน้ามันเหมือนพ่อมัน
มันก็เหมือนนะ
ไม่เหมือนเธอเธอยังไม่เห็นพ่อมัน
ตามมาขอเส้นใบหนึ่ง
อยากเห็นพ่อมันเลย
อบสมความ
จมูกตาปากนี่เหมือนพ่อมันขนาดอะ
อยู่ที่ไหน
ใคร
หอม
อาตา ลูกฝรั่ง ดูพ่อสิดูพ่อก่อน กินข้าวต้มแบบน้ำน้อยๆมาอยู่ปี
ตุปูดีตุปูว่าเออดีเอามากิน
เข้าคุกคิกเหรอ
เอาไข่มา
สุกบ้างดิบบ้างแฉะบ้าง
อุ้ยเป็นไข่ปาล์มหรือเปล่า
ไม่มีคำว่าพอดีอ่ะ
ก็อยู่ในขั้นที่ปิ้งไข่แล้วก็ทำข้าวจี่กันแล้วนะ อือหื ดูทุกคน แค่ดูก็คือกลิ่นก็หอมลอยมาแล้วอะคือกลิ่นหอมมาก น่ากินมาก อยากชิมแล้วอยากชิมแล้วค่ะ โอ้ยดูสิไข่ที่เราปิ้งเมื่อกี้นะคะ แล้วก็และนี่เราได้ชิมแล้วค่ะทุกคน คืออร่อยมากอะคือหยุดกินหยุดกินไม่ได้เลยอะคือแบบมันก็จะหวานๆมันๆเค็มๆนะ ไม่รู้ว่าจะเค็มจากขี้มือของใครหรือเปล่า แต่ว่าได้ว่าอร่อยมาก และนี่คือผู้ร่วมขบวนการของเราในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ